สบายตามสไตล์มายุรา
อร่อยไร้กังวลกับ 4Care กะทิธัญพืช
แหมคุณผู้ชมคะเช้าๆอย่างเงี้ยแหมมีความสุขมากเลยมานั่งเล่นกับแม่ลูกหมาบ้างนี่แล้วคนนี้นี่สมาชิกใหม่ของบ้านเป็นอะไรกันคะเราเป็นอะไรกัน
เป็นลูกค่ะ
ลูกใคร ลูกใคร
ลูกคุณแม่
อ๋อลูกของแม่นี่ตอนแรกเนี่ยเขาเป็นหลานไงแต่ตอนนี้มาเป็นลูกสาวแล้วหนูชื่ออะไรบอกคุณผู้ชมสิคะ
ชื่อน้ำตาลค่ะ
ชื่อน้องน้ำตาลนะคะอายุเท่าไหร่ละ
8 ขวบค่ะ
8 ขวบแต่ตัวโตมากเลยเช้าๆเราก็อย่างเงี้ยค่ะมีความสุขดูแลสามีบ้างมีหมามีลูกหมาลูกคนยั่วเยี่ยไปหมดเลยนะคะ อย่างนี้เดี๋ยวเราไปทำอะไรทานกันดีไหม นะคะหนูอยากทานอะไรวันนี้
ดีค่ะ อยากทานกล้วยบวชชี
อู้อยากทานกล้วยบวชชีเราชอบอะสิใช่ไหมเดี๋ยวคุณแม่ไปดูก่อนในตู้เย็นเนี่ยมีกล้วยแล้วก็มีกะทิหรือเปล่าถ้ามีเดี๋ยวไปทำให้ทานโอเค
ค่ะ โอเคค่ะ
โอเคไปเลยไป มาเร็วเร็วเร็ว เสร็จเรียบร้อยค่ะปิดฝาเลยเห็นไหมคะง่ายมากเลย เป่าก่อนนะ หนูลองชิมสิคะ เป็นไงลูก
หวานมันอร่อยเลยค่ะ
โอ้หวานมันอร่อยเลยเหรอ เห็นไหมคะคุณผู้ชม เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปทานกันเมนูกล้วยบวชชีของตั๊กในวันนี้นะคะช่วยให้เราเนี่ยสามารถทานกะทิได้อย่างสบายใจแล้วก็ดีต่อสุขภาพนะคะเพราะว่าทำจากธัญพืชนอกจากนี้นะคะยังช่วยลดคอเลสเตอรอลและยังมีวิตามินอ ีช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะรสชาติก็ไม่ได้แตกต่างกับกะทิทั่วไปเลยแล้วก็เหมาะอย่างยิ่งนะคะสำหรับคนรักสุขภาพเดี๋ยวเราไปทานกันตรงนู้นนะคะอ่ะเราลาคุณผู้ชมไปก่อนลูกค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับ 4Care กะทิธัญพืชอร่อยไร้กังวลสนับสนุนรายการของเรานะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่กับสบายสไตล์มยุราแล้วเดี๋ยวพบกับรายการต่อไปของ